โอ้ ผมครับอุ้ยอุ้ยหนักเลยหนักเลย ขอบคุณสุนะฮะ เอาละครับทุกคนนะครับนะวันนี้ครับเราก็จะเอาเรือรบนะครับยามาโตะนะครับไปเล่นออนไลน์กันนะครับนะจะรอดหรือจะร่วงก็มาดูกันเลยครับผม เยโด บินก่อนต้องบินก่อน จะรอดไหมมาดูกันเดี๋ยวผมต้องอยู่หลังหินดีๆ เดี๋ยวโว้ย เอ้ยเป็นครั้งแรกที่เล่นยามาโตะแล้วไม่โดนรุมแต่รอบแรกเลย เฮ้ยข้างหน้าเลยอะไรวะ โอ้ ผมครับอุ้ยอุ้ยหนักเลยหนักเลย ขอบคุณจุนะห้านะที่ช่วย มึงออกมามึงออกมา ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงบอกแล้วกูยิงไม่เลี้ยง อี ที เอส แบร เย้ อ๋อเรามีได้หนึ่งศูนย์สี่ว่าทำไมเราอยู่นานจัง วู้สู้เพื่อน เดี๋ยวตอนต่อไปเลยครับ มาแล้วในด่านอาร์กติกครับทุกคน มีเรือทุกบินไหมโอเคมีป้องกันหนึ่งลำโอเค
All engines full stop. Deny enemy advantage of access to electromagnetic spectrum. Engine stand by. Left turn. Take course zero seven zero. Shoot at my command. Port side turn. Battle stations. This is not a drill. Eyes on enemy contact. Mark on enemy missiles. We're prepared for counter launch. Deny enemy advantage of access to electromagnetic spectrum.
ดูไปยิงยิงพุ่ง กลางลำมาชิดกันละ ไอเดอร์มาบังหน่อยบังหน่อยไอเดอร์บังหน่อย โอ้เยี่ยม กลางลำกลางลำ นี่ปุ๊บปุ๊บจัดการเอาเลย พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ ตายแล้ว โถรอดไปมึงรอดไป ไปรอดไป ยามาโตะก็จะไม่ไว้ชีวิต มาอีกสามลำเดี๋ยวพี่จัดเองกับไรเดอร์ คืออะไร อ๋อ อ๋อ ยิงยิงเลยมา หวาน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 เลย ไว้มีเครื่องบินไว้ อุ้ยเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตก เกือบแตก แตกอ่าเป็นไง เหลือลำเดียวลำเดียวเฮ้ยจะเล่นเรือเครื่องบินบอกไม่ให้เล่นเว้ย พี่เล่น aircraft carrier พี่เหรอผ่านยามาโตะไปก่อน จะเล่นลูกพี่พี่ผ่านพี่ไปก่อน aircraft carrier ทำงานหน่อยครับ โอเคครับอ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม รู้สึกว่าตรงนี้เล่นยามาโตะแล้วรอด มึงออกมามึงออกมามึงออกมาได้ ได้ ตู้ม นี่ อุ้ยบอกแล้วยามาโตะสู้ได้เปล่า ฮะ ของจริงครับยามาโตะเอ๊ะแต่ทำไมเมื่อก่อนที่ผมเล่นมันโดนเรือบรรทุกเครื่องบินสอยทุกรอบเลยนะรอบนี้รู้สึกว่าทีมจะดีขึ้นมากนะครับนะสงสัยเพราะเครื่องบินใหม่ทอมแคทเนาะ นะครับทอมแคทสองน่าจะช่วยไว้เนาะ นะครับนะโอเคครับสองตาจุกๆกันเลยนะครับผมนะฮะสวัสดีครับพี่เคลื่อนก็ฝากกดไลค์ subscribe กันนะครับอย่าทำคลิปไลค์คอมเมนต์กันได้ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เคลื่อนก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับร้อยแรงน้องเฮ้ยวู้